จะฮอดแขนคือเขา
สวัสดีครับพบกับช่องแมงครับพู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้ยายกำลอง
ตอนที่กินอันนั้นนะเจ้าคือบทไทยเอา
อ่า
เอาตอนนี้แหละ
แมงทับพ
ตอนนี้เลยเหรอู
เอาตอนนี้เลย
อ่า
มันไม่มีปอดอน่ะ
บอดอ
ประเด็น
อ๋อนึกว่าจำปาดะ
อืม
ยายจำลองก็สร้างนะ
สร้างเรื่องอะไร
ลุงที่สั่ง
เอา
อืม
มันว่ายาย
อ่า
ใคร
ก็ดู
นี่นั่นน่ะเออช่างแม่มันถ้ามันว่าโลด
ตัวเดิม เหรอ
อืมสนใจมัน
มันเป็นคนบ้า
เออ
<laughs> มันบ้านะ
อ่ะจัดไปยาย
มันไม่มีใครว่ามันก็ว่าคนสวยนี่แหละค่ะ
มันก็ว่าอ๋อใช่ไหม
อ่า
คนขี้เลๆมันไม่ว่าหรอก
อืม
อืมมันก็ต้องมาแซะยายอยู่แล้วอืมไม่มีที่จะแซะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อทำไมไม่ไปแซะหมอล่ะหมอไม่ให้ยาอย่างเงี้ย
เออ
ให้มันแซะโลดมันขี้ข้านแซะแล้วมันก็เลิก
อ๋อ
อ่า
ยามันไม่อยู่
อ๋อมันยาหมดเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นนะมันนะ
อืม
โรงพยาบาลยังไงไม่อยู่
อ่า โรงพยาบาลเอาไม่อยู่
ใช่
แถวนี้มีโรงพยาบาลบ้าเลยเหรอ
ไม่มีแต่ไปส่งแคนยามก็ไม่อยู่
อ๋อมันไกลเชือกขาดมันแล้วโซ่เซ่อเงามันไม่อยู่
เหรอใครหมายถึงใคร
ฮะ
ไหน
ฮะ
เชือกขาดมาจะไปรู้เหรอนายไปบอกได้ไงว่าคือใคร
อ่าไปบอกไปเอ่ยชื่อเขาไปเขาจะไปฟ้องคุณลุงที่ศาล
อ่ามันใครได้อะ บ้า
อ่า
คนบ้า
คนบ้าอืม
คนมันบ้าลงที่ไปไม่มีศาลอยู่
อืม
อืม
มันก็เลยไปหาอยู่ที่ป่า
ลุงแดงทำไมไม่ทำให้มันมาอยู่ตรงกลาง
อืม
ทำไมไปพิมพ์ตัวเล็กๆขนาดนั้น
ไม่หรอกอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันบังมันบัง
ดีใจที่ยายยาย
อืม
ไม่ให้ค่าคนผีบ้าโอ้ยให้ยายนี่นะจะบอกอะไรให้ค่ะเอฟ
อ่า เหตุการณ์ในสวนยาง
ซี สุดที่รักค่ะถ้ายายจะด่าใครแล้วยายด่าให้อิ่มเป็นเดือนเป็นปีเลยค่อยมาด่าใหม่
อืม
จงจำไว้เด้อค่อยไม่ด่าพร่ำเพรื่อค่อยไม่ด่าทุกวันเหมือนมอสลันมัน
อืม
เพราะมันนะไม่มีคอนเทนต์ที่จะด่ามันก็เลยมาด่าทุกวันมอสลันคนอื่นอืม
อืม
อย่างยายนี่ไม่ด่าพร่ำเพรื่อค่ะเอารอบเดียวจบเป็นอิ่มเป็นอิ่มอิ่มให้มันเป็นปีเลยด่าอะไรก็ด่าให้มันอิ่มเป็นปีนิสัยยายจะเป็นอย่างนี้
อืม
อะไรพี่เล็ก
ถ้าอ่านไม่ออกเลยไม่ไม่รู้ใจยายแล้วมวยผิดมวยนิดสวัสดียายลองยายจำลองใช้อะไรหน้าคือขาวแท้คงไม่ได้ใส่ขี้เถ้าหรอกค่ะ
อืม อืมอื
อ่
เขาใส่
ม
า
แป้งค่ะ
อ่าอ๋อ
ขี้เถ้าเขาบดใส่
อ่า
แล้วอันอะไรขี้มินหม้อเขาก็บดใส่มันมาดำค่ะมันต้องใส่ของขาวๆค่ะ
ลมมาแล้ว เอฟ ซี
ลม
สวัสดีน้องโอ๊ต
อืม
น้องโอมน้อย โอมน้อยนี่อายุเท่าไหร่ โอ้ยคนที่โตกับอะไร
อ่า อุ้ย
ทั้งลมทั้งฝนมาอยู่บ้านกุกองนี่บ่ฮู้ว่าต้นยางมันจะหล่นลงมาใส่หัวเมื่อใดห้างคุณ
อืมมันเคยร่วงมาแล้วตกกระจายเลย
เด้อ ไปสร้างแล้วบ้านเจ้าอะนะ
สวัสดีครับคุณขน้องนะสวัสดีนะครับ เสียงเข้า
เฮ้ยง่วงนอนสมโพยายง่วงนอนมาเลยฝนมา
อ่า
สวัสดีค่ะ คุณยาย สบายเลยนะคะ
ฝนมาฟ้ารังนะครับนี่
งามงามชูมือเนาะยาย เออ
อ่า
งามชูมือแล้วคนเราเห็นว่าเท่าก็อย่าให้มัน อย่าให้มันมายุกมาย่วยคือใบตองกล้วยห่อขี้ซีได้
อือหื
เออเอางามๆแน่
อ
เห็นว่าเท่าก็ได้อืม
วันนี้
เท่านี่คนมองก็เป็นตาแซบแน่เท่ามาแล้วก็
แกเพิ่มพลังมาแล้วนะกินข้าวมาเรียบร้อยแก
อ่าเต็มที่แล้วนะครับ
มีกำลัง เต็มที่นะ
<laughs>
เท่ามาแล้วมันหน้าตาบ่สวยเขาก็บ่อยากเว้านำ
ขนองก็มอบ น้ำสองแก้วนะครับเนาะโอเค
มันไปถ่ายวัดก็ไม่มีคนดูมัน เออ ถ้าคนไปดูนั่นก็ผีบ้าคือมัน
เนาะ เอาใช่เหรอ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดูมัน
อือหือ
ไปดูคนที่บ่ผีบ้าคือค่อยนี่
ว่า
บ้าก็บ้ารัก เอฟ ซี เนี่ยมาดูโลด
อืม
ถ้าบ้าแบบนั้นนะไปด่าคนอื่นแบบคนอื่นนะมันชอบ
ใช่ไหม
นิสัยไม่ดี ห
โอ้โห
น้าตาก็ไม่ดีแล้วทำตัวไม่ดี ใครเขาอยากเบิ่ง คนที่ไปเบิ่งมอสะอานมันนั่นคนผีบ้าคือมันเบิดความคิด
อือหือ
คอยเขาบอกเจ้าตรงๆเด้ออันนี้ ถ้าคนไปเบิ่งมันน่ะผีบ้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ค่าเลยค่ะ อืม ไม่ต้องไปเบิ่งมันซื่อๆอยู่บ้าอยู่อืมอืมซื่อๆเฮ็ดคือแถวทางเทิงนี่ มีหยังก็มาหาซื้อกินนี่เออ
เนาะ อ่านี่ฮะ เอฟซี
อืม
ก
แม่นบอกค่อยว่าถือติอืมค่อยว่าถือเด้เออ
็ ยายแกเป็นนักเจรจานะครับโอ้โห
โอ้นักเจรจาแล้วนักวิเคราะห์แต่ละวันนี่เออถ้าใครได้ด่าใครคนนั้นจะซวยตลอดปีเผลอๆไม่ได้เกิดด้วยซ้ำอืม
วิเคราะห์ นะแต่ละวัน โอ้โหชีวิต อ่าเหรอ
จริงๆยายงามขึ้นคือมือฟ้าสีอ๋อ
เพราะว่าเขายังไม่ตายก็เลยไม่ได้ไปเกิด
แมงปอ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ต่อเราหรอก เขากำลังตรวจสอบบัญชีมันอยู่
เหรอ เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
วันไหนเขาตรวจครบนะมึงเอ้ย
อ่าคุณวิรุธสวัสดีครับ
เอาช้างมาชุดก็ไม่อยู่พี่แดงอืม
เหรออืมอืม
เขาบอกว่าจะเอาไปตรงไหนวะ อีนี่จะขึ้นสวรรค์ก็ไม่ใช่
เหรอ อ๋อ
จะไปนรกก็ไม่เชิง
อ้าวอย่างนั้นเลยเหรออืม
อืม มันต้องเอาไป
มาแล้ว
นู้นใต้ลึกขุมอเวจี
หนังยันเชิญฝนมา
ไม่ได้พูดไม่ได้เกิดคนอย่างมันนะเออ
อืม อ
เพืราะฉะนั้นนะโลกโซเชียล
ม เนี่ยดูเอานะครับเอฟซี
ใครอยากไปเบิ่งมันก็ไปเบิ่งโลดกับผีบ้าคือมัน
เหรอ
แต่สำหรับยายจำลองนี่ไม่เบิ่งตั้งแต่นาทีวันนั้นแล้วก็มาฮอดวันนี้คนบ่เบิ่งเพราะข่อยเจ็บหูเจ็บตาคันเบิ่งแล้วมันคันแขวคันค้าง
อืม มา อืม
คันมาเบิดทุกอย่างยายน่ะ
ผมว่ายายน่าจะรำเป็นกลดีกว่าเนาะมันจะได้ของจอง
<laughs> อืมไม่ต้องไปเบิ่งดอก เอฟ ซี มาเบิ่งคนที่นิสัยดีพี่
อืม
เออ โอ้ยเทวทัตเขาก็บ่เอาดอกเออ
นะขอบคุณมากนะที่เข้ามานะครับสามสิบคนแล้วนะครับ
มาแล้วจ้า เออ พี่แดงบอกว่า
ฮะ
เดี๋ยวมาแล้วนี่ไงพี่แดง
ฮะ
คุณเด่นชัยมันบอก
อ๋อ น่ะ ชายเด่น
เข้ามาแล้ว พี่แดงบอกว่าได้เลยหนึ่งกระต๊อบ
โอ้ หนึ่งกระต๊อบ
มาเลย มาคืนนี้เลยพรุ่งนี้
มา
มานั่งกินเบียร์อยู่เนี่ยถ้าคุณแน่จริง คุณไม่ต้องมาหมาเห่าไม่ต้องแห้งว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 งดอกนะ
แน่สิ
<laughs> ไม่ได้ทะเลาะกับใครได้ทะเลาะกับ เอฟ ซี แล้วได้บ่านี้
คุณบรีดนะ
เออ
สวัสดีครับนะครับ
คุณไม่ต้องมาเห่าไม่ต้องแหงอยู่พุ่นดอกมาโลดฉันอยากเจอยายน่ะ
<coughs> โอ้ นะฝน
ท้าทายเลย
โอ้โฮ พิโรธแล้วเนี่ย ยายคุยยังไงอะ ฟ้าพิโรธ
ก็ดีแล้วถ้าค่อยมานั่งกินบ้านเจ้าแล้วค่อยกลับบ่ได้ค่อยก็จะไปนอนแถวน้ำหันแหละ
อืม อืม
อ่า ไปนอนนำ เอฟ ซี นี่แหละวะ
อืม
ก็ให้ เอฟ ซี นอนข้างในเขาก็นอนข้างนอกก็ได้วะ
อา
อืม ถ้าค่อยกลับบ่ได้บ่เห็นยากได้เลย ดึกๆมาแล้วจะค่อยไปนอนทางใดก็แล้วแต่ค่อยแล้วแหม
อืม
ไม่ต้องไปตอบโต้มันบ่อยากตอบโต้หรอกค่อยด่าแล้วก็คือ ถ้าด่าแล้วก็ด่าเป็นปีเลย
อ
จบือิ่มค่ะ
ม นี่เนาะ
คืออึ่งนี่อึ่งเนาะมันห้องมันอ้อมันห้องมันก็ห้องปีเดียวเด้พี่น้องบ่ได้ออกมาห้องคือมือเด้เออ
อ้าว
พอถึงปีอึ่งห้องพองมันจะลมเต็มท้องมันโบกโบกโบกเห็นบ่ในกระตุนกระโตมันนะ <laughs> พองมันลม
คุณมาดีเลอร์สวัสดีครับ
พองมันล่มแหมเหมือนยายนี่แหละยายก็ด่าแล้วก็พองล่มแล้วก็ยาบ่ต้องไปด่าอีกหรอกเสียเวลาและเสียแค้ว
โอ้โฮ
เสียน้ำลาย เสียความรู้สึกเดี๋ยวหน้าตาสวยมันสิเหี่ยวย่น
อา
เวลาโอ้โหประดาคนอื่นนี่เกือบจะตายค่ะ
นะ
เวลาอ่านกับ เอฟ ซี นี่ก็ไอก็ออกก็แอกโอ้ยมึงจะตายก็บ่ตายเนาะคืออยู่ในใจค่อยนี่ก็ได้แซะแน่จักน้อย
อื้อฮือ ไอ ไอคอกไอแคกขนาดนั้นเลย
แซะแน่จักน้อยบ่แซะแล้วมันบ่ฮู้